สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับ นะ ค่ำๆ มานะครับ มาเบิ่งบรรยากาศแลงๆ นะครับเนาะ นะครับ มาเบิ่ง พามาเบิ่งสวนแตงโมครับผม เนี่ย แตงโมครับผม พามาเลาะเบิ่งครับ ยามมื้อแลงครับผม แตงโมปลูกไว้เนาะครับเนาะ เวลาปลูกไว้แล้วก็มีความสุขครับ เวลาเห็นมันขึ้นแล้ว แต่ตอนเฮ็ดนี่เมื่อยๆ ครับพี่น้อง ตัวนี้แตงโมปลอดสารพิษแล้วครับเด้อ บ่ได้ฉีดยาครับผม กำลังขึ้นงามเลยครับผม เขาเอิ้นว่าแตงโมน้ำหยดนะครับเนาะ งามดีเด้อพี่น้อง แตงโมน้ำหยดครับ โอ้ย ครับผม ทีละ ยอดมุกๆ กำลังปลูกมาขนาดเลยครับ บรรยากาศแลงๆ นะครับเนาะ เบิ่งสวน เบิ่งแล้วมีความสุขครับผม เนี่ย กำลังขึ้น กำลังถอดเครือครับผม เบิ่งระยะไกลเนาะครับเนาะ จั่งซี้ล่ะครับ ตัวนี้ผ้ายางครับผม ปลูกผ้ายางมันจะเห็นชัดเจนมากเลย เดี๋ยว โอ้ย แบบงามครับ เป็นการทดลองนะครับเด้อ ทดลองว่าเวลาใส่ผ้ายางมันสิได้ผลบ่ครับ แต่ว่า โอ้ แต่ว่าขึ้นงามเด้อพี่น้อง พู้นนะ โอ้ กำลังแตก อีกอาทิตย์หนึ่งนี่สงสัยจะเต็มครับ แต่ว่าตรงนี้บ่เกิด บ่เกิด บ่เกิดหลายนะครับ บ่เกิด แต่ว่าทางฝั่งนี้เกิดหลายอยู่ครับ ตัวนี้ก็งามๆ ครับผม แต่ตัวเหี่ยวครับ บ่รู้ว่าเป็นหยังนะครับ มาเบิ่งบัด ตรงนี้บ่ได้ใส่ผ้าพยางครับบัด มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้บ่ได้ใส่ผ้าพยางครับ ก็ขึ้นคือกันอยู่ครับ แต่ว่าครับ หญ้ามันเกิดครับพี่น้อง แต่ก็ขึ้นอยู่ครับ ขึ้นพอสมควรคือกันครับ กำลังถอดเครือครับ แต่ว่ามันมีหญ้าคลุมไว้อยู่นะครับ เฮาบ่กล้าถอน เพราะว่าถ้าเฮาไปโดนเครือมันปุ๊บ มันจะเหี่ยวครับพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่คือไอ้ตรงมีผ้าพยางครับ มันบ่มีพวกหญ้าเกิดครับ ขึ้นคือกันเด้ครับ ขึ้นอยู่นะครับเนาะ ตัวนี้บักโมธรรมชาติเนาะครับเนาะ เพิ่นว่า ว่าสิไปขนเฟืองมาใส่อยู่ครับ นี่ครับ มันขนมาไว้เด้อ มันขนเฟืองมาไว้แล้ว แต่ว่าก็ฮอดแต่ใส่ครับนี่ เลยเอามาปูไว้หญ้า เพราะบ่ให้มันเกิดครับ นี่ครับ ตรงมันบ่เกิด หญ้ามันก็ขึ้นคือกันนะครับ เนี่ยเป็นเครือไปเลย ออกทอดยาวครับ เบิ่งบรรยากาศโดยรวมนะครับเนาะ โอ้ย กำลังขึ้นเลยครับพี่น้อง ตัวนี้บ่ได้เน้นการปลูกขายครับผม เน้นการปลูกกินเองครับ เน้นปลูกกันกินเองนะครับเนาะ ปลอดภัยนะครับ 100% ครับผม แต่ว่าเวลามันเป็นหน่วยมาปุ๊บก็มาขอซื้อหลายแต่ใดครับ แต่ว่าเขาบ่ขายนะครับเนาะ เพราะว่าเขาว่าบ่ได้ใส่ บ่ได้ฉีดยา บ่ได้หยังอะนะพี่น้อง เขาก็เลย อย่างน้อยมันเป็นธรรมชาตินะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม นะครับ เดี๋ยวว่ามื้อหลังจะพามาชมบรรยากาศนะครับ สวนแตงโมใหม่ครับผม กำลังไปได้ดีเลยครับผม อีกอาทิตย์หนึ่งเจอกันครับผม สวนแตงโมนะครับ บ่รู้ เขาว่า 65 มื้อบ่ หรือ 45 มื้อนี่แหละครับ เขาว่าพอเก็บหน่วยเนาะ เดี๋ยวจะมาถ่ายนะครับ ให้เบิ่งใหม่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับเนาะ อยู่แบบมีความสุขครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ